จะฝึกให้ช่ำไหม
หยิบอะไรมาเลยหยิบทุกคนหยิบแล้วโอ้ยเชี่ยอะไรไหนเชี่ยก้าวโอ้ประดิษฐ์โอ้
แล้วขอดู
โอ้
เหมือนโยนนะก็เป็นโยกว่าเล็กตัวนี้
ทาง ลูกเสือเยโน่สามร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย
มันลำยังไงให้ได้สี่ทิศวะเก้า
เดินตีเดินตีมัน
ถามกูเนี่ยนะ
มันมันตีดาร์กับมังกรได้เก็บแตกได้แล้วก็ตี
มึงมึงใช้ skill สองให้โดนทุกสี่ทิศอะพอ
ดาร์มังกร แค่สองครั้งไม่ใช่
เอ้ย
แค่สองครั้งเอง
เฮ้ย เฮ้ยมันแดงหาย
แล้วกูจะทำยังไงให้ได้อะ
ก็ใช้ใช้ครั้งหนึ่งมันใช้ครั้งมันจะโดนนี้ไม่ใช่เหรอใช้ครั้ง สองทิศเลยไม่ใช่เหรอ
ลำได้กูลำได้น้อง
เฮ้ย
ไม่ไม่ขายโอ้ย โอ้สโลว์ ไอ้ไถไถลุยโดนไถลุยโดน โอ้ย
เอาไอ้เหี้ย
โอ้โหโคตรเก่งอะฟอเรนตัวนี้เก่งจัดเลย
ชิป
กูตายเหรอไอ้สัส เฮ้ยเอานะ
โอ้ยไม่จะตายแล้วไม่ได้ไม่ได้
มีฟอร์เรนนะมีฟอร์เรนนะมีฟอร์เรนนะ
ไม่ไม่มีอันติ
มาดิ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 ทำเหี้ยอะไรเล่าทำเหี้ยอะไร
ไถอยู่ไถอยู่ หวานช็อต
เกือบตายเอ้ยดูอีมเอาบัฟไปอีกแล้ว
เก็บ ไอ้ก้าวกูออกอะไรต่อก้าวก้าวกูต้องออกอะไรต่อ
อ๋อแบบ
ไอ้เหี้ยแม่งกูต้องตีดิไอ้สัตว์โลอีกับซิมไอ้สัตว์ ไอ้กูไม่มีอันตีว่ะทำไงดีวะ
ฮะรอ
มันไม่ได้มัน
ก้าวรับก้าวรับ
ที่ตอนมีอันตีหน่อย ชื่อกูตอนไม่มีอันตีมันก็
ทำเหี้ยอะไร ทำเหี้ยอะไรทำเหี้ยอะไร
อะไรจะกลับบ้านเหรอ
โอ้ยเหี้ยรักทันเฉยเลย skill หนึ่งโคตรแรง
คือฟอเรนตัวนี้เก่ง
เทสเป้าหมายเหี้ยแต่
ไอ้ที่ห้าแม่งกลับอ้าว
โอ้
ไอ้เหี้ย
โอ้
ไอ้สัตว์กูมีอันติออมไม่ใช้
ไอ้เหี้ยทาชิร้านกูอีกแล้วเหรอ
อ่า
ทาชิได้
ทำไมกูถึกจังวะ
มาก
เหี้ยเมื่อกี้เข้าไปในป้อมโอ้โห
โอ้เยอะเกิน เยอะเกิน
ตายว่ะ
มามาน้องเดี๋ยวพี่โชว์ห้าหนึ่งให้ดูเดี๋ยวกูลำหมดให้เลย
เอ้าเขาทำไมกู
เอ็ดเก้
เย็ด
ตายวะกูแค่สาหัสเฉยๆกูไม่ถึงกับตาย
พี่ก้าวโชว์หน่อยพี่ เตรียมตัวดูไล
เก็บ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 รับเก็บรับเออเออรับรับรับเออนั่นแหละสองตัวไอ้ก้าวก้าวปลาดอกก้าวปลาดอกปลาดอกเลยปลาดอกเลยเออเออเออ support สองตัวก้าว support สองตัวมึงอย่าไปยอม สวยสวยอู้มันเล่นโอ้มันเก็บบทไอ้เก็บปลาดอกเป้าไอ้
เอ้ยกูตายไอ้ยี่กูตาย
ไอ้ก้าวตามยันบ่อเลย ก้าวตามยันบ่อเลยก้าวเชื่อกู ก้าว
แล้วเรา
ต่อก้าวตามต่อ
ไอ้ซุปจะทันหนีกู
รับ
ไอ้ซุป
เที่ยวหมด
มึงมึงดันหนีกูทำไม โอ้กูกำลังเท่เลยโอ้กูกำลังเท่เลยเวนหนึ่งเหมือนเดิมขอห้าหนึ่งเหมือนเดิมอย่าเข้ามายุ่งนะขอห้าหนึ่งเหมือนเดิม
รู้สึกว่ามันมันโมเหแล้วแต่มันพารอนได้แล้วเว้ย
เออมึงรับบอลเลนไอ้เหี้ยงูบอลเลนสู้มึงไม่ได้อยู่กะ
โอ้กระจอกไง
ย่อ
เขาจะว่าความเก่งอ่ะเออความเก่งมันเกินชั้นกัน
กดบอกว่าเยี่ยมเมื่อกี้ อ่าเอาดิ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดีสวัสดีสวัสดีสวัสดี เฮ้ยซูเปอร์แมนมึงถอยมาดิเฮียมึงทำเฮียอะไรอ่ะโอ้ตายเฮียโง่โง่โง่
โอ้
กูโดนอะไรอ่ะ
เข้าใจเลย
เราจะไม่ปล่อยเขาออกมาเลยมั้งเหรอ มังกร
โอ้กูปาดอกว่าว
ไป มันยาสุดในป้อม
สุดจริงโอ้โอ้โอ้
เราโอ้
โอ้อะไรอ่ะ
double kill เก็บ triple ไม่ทัน
โอ้ยจะตายจะตายเฮ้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 ยปิ้วไปหนึ่งทีเอ้
ทำไมเมื่อกี้ทำไมเมื่อกี้ฟอร์เรนไม่ตายวะ
ย
ไม่ตายไง
เมื่อกี้เมื่อกี้
เอ๊ะ dark ได้แล้ว
เว้ย ยัง ยังไม่
solo dark ได้แล้ว
ยังไม่ห้าสิบเลยอ่ะอ้าวเฮียโซโลดาไอ้เฮียกูเฮีย
เก่ง เอ้ยซื้อไม่ทันจะเข้าไปในป้อมนั่นหน่อย
solo dark ได้แล้ว <laughs>
ไหนไหน